อ่ะทุกคนขอสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับแมปพิกกี้แฟนเมคที่แบบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูให้ดูแมปเลยแบบนี้ครับ ซึ่งแบบนี้คือแบบที่ผมไปเจอมาเว้ย คือ โอ้ my god เห็นแล้วอยากเล่นนะ เห็นแล้วอยากเล่นจริงๆอ่ะทุกคน ไปไปไป อ่ะใจส้มนี่ แต่พิกกี้ค่ะแต่ไม่เหมือนเป็นถึงรายการนะ โอ้สองอยู่อ่ะ โอ้โหกับดักชัดเจน อ่ะโอเค ผมเสียพิกกี้อย่างเดียวเลย โอ้โหไม่เขากดเลย ผมต้องดูมุมมองนี้นะทุกคน
ไม่ได้
อ่ะมาไว้
เดี๋ยวกินไม่ได้ มันเป็นปลาหมึกไข่นะ
เป็นเขาวงกตที่ดู ผมต้องมองมันดูมุมมองเนี้ยทุกคน เออ อ่ะเดี๋ยวเอ้เดี๋ยว
นะทำไม่ได้
เดี๋ยวผมมองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่ผิดใช่ไหม <laughs> เออ เดี๋ยวมองไม่ผิดใช่ไหม เดี๋ยวผมมองไม่ผิดใช่ไหม มองไม่ผิดใช่ไหมทุกคน เฮ้ยมาไงอ่ะ โอ้โหแม่ง ที่คือ โอ้โห โอ้ย หัวแน่งานนี้ แล้วใครเขาจะไป โอ้ ที่หัวหน้ากาไว้ หัวหน้ากาเต็มเลย ที่ผมเอกใจก็คือเอ้าหายแล้วอ่ะ เดี๋ยว เอาหายไปแล้ว เดี๋ยวคะแนน ผมเสียวเหลือเกิน โอ้ยให้ตาย โอ้โห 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 โอ้โหคูณสอง โอ้โห ตายหาแน่เว้ย ตายละชิบะ ทำไมไงอ่ะ แม่งไม่เขาก่อนแล้วกูเกลียดมาก โอ้ยเกลียดเขาวงกต ที่อย่างนึงที่ผมเกลียดมากสุดก็คือเขาวงกต ใช่อ่ะอย่าบอกอย่าว่าอ๋อ เราเจอ The Insolence Disappear บอกว่าชื่อมันก็อ่านยากจริง อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว เรากดให้ใหม่เลย เล่นใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเอาง่ายไม่เล่นยากจัด เอาใหม่แล้วกันเอาใหม่เลย ทำไมใคร ซึ่งคือเราสงสัยเราคง คือเราอึ้งมากเลยคือเราตกใจมากว่า ไอ้เซนซับเพียมาไงวะ ไอ้ตรงนั้นมันมาไงอ่ะ คือ เจอหมอนั่นก็คือตกใจมากเพราะว่านานทีจะเห็นมากเลยนะจริงๆ นานทีคือจะเห็นหมอนั่นเพราะว่า ตัวนี้มันเป็น หัวหน้ากลุ่มอินเซนเนี่ย นานทีจะเห็นซึ่งแล้วเป็นคือมาในโหดเนี่ย นี่มาไว้วันนี้ก็ได้เหรอเอาเฮ้ย อ๋อ อ๋อเดี๋ยวผมไม่รู้เรื่องหนวดจะไป เราตกมาจากฟ้า ตกมาจากฟ้า What โอเค เอาสอนช่วยแปลหน่อยนะ ไม่ออก อ่านไม่ออก จริงๆ แต่คนต้องรีบก่อนนะทุกคน เอ้าเหมือนกุญแจมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆปะ มันเปลี่ยนเรื่อย เฮ้ยออกแนวธีมฮาโลวีนนี่ก็ดีนะ ซึ่งมันจะมีตรงนี้เว้ย ซึ่งเปรียบเสมือนกับดักเดินช้าเลย ผมเกลียดกับดักเดินช้ามากสุดเลยเว้ยทุกคน เพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้กระดักมันเดินช้าเนี่ยมันจะนี่ มันดีดมากเลย คือที่เกิดทั่วไป อินเซอร์เนซัพเพียอยู่ตรง อ่ะ มา เราเกลียดเขาวงกตมากสุดจริงๆ หมอนี่เหมือนมาทางแบบ โอเคหมอนี่ไปละ เหมือนคงต้องไปหาอีกทางนึงแหละ ใช่ ไม่ทาง พิกกี้ไหนปอ เราคงต้องเดินระวังสุดๆจริง โอ้โหพิกกี้พิกกี้ หายแล้วหายแล้วจะหายแล้วจะหายแล้ว ไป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 เร็วไปเร็ว สิ่งที่เราเกลียดสุดคือเขากดที่แบบ ซับซ้อนแบบนี้เราเกลียดมากเลยเว้ย ก็ไอเกลียดเขาวงกต ซึ่งต้องหาบันไดมา แล้วประเด็นคือเรากุดออกแล้วเนี่ย เราต้องถอยไปตั้งหลักจริงอะ ต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะแล้วคือประเด็นคือมี โอ้โห แล้วก็ผมเห็นไปเจอชาวต่างชาติที่เขาเล่นมาเว้ย คือผมก็เลยสนใจซึ่งผมไม่รู้วิธีเล่นด้วยประเด็น ถ้าอยากทำให้ผมกดได้ปะ ฮะอีโกง โกงไปนี่อะไรอะ โกงสุดขั้นเทพ <laughs> เล่นอะไรของเราวะเนี่ย ถ้าทำไง อึ๊บ โอเคมากระโดดได้แค่ตรงนี้เนาะ โอเคเยี่ยม แล้วก็ลงไประวังเดี๋ยวระวัง ซึ่งเราสามารถทางไหนได้วะ โอเค ซึ่งเราสามารถนัดเขากดได้จะว่าไป เยี่ยมเลยดี ตรงนี้นะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ย จริง แม่งพิกกี้ยากเกิน ได้เดี๋ยว บันได เยี่ยม ถ้าบันไดนี่คือต้องอีตัวนั้นมันน่าจะมานะ ใช่ปะ ขอให้กลับไปตั้งหลักก่อน ให้กลับไปตั้งหลักก่อนอันนี้ที่สุด เราใช้ที่ก็ได้ก็คือ ถ้าจะกระโดดยังไงก็ได้นะแต่ แล้วเหมือนทางกั้น เขาพูดถึงทางกั้นแม่งทางกั้นปิดเลย สุดยอดมาก โอ้ย โอ้โห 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 แม่งแบบ เคมันสั้นเหรอ เขาต้องไปหาไฟทุกคน เขา ทางของกันเลย โอเค มี มันนับถอยหลังเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเหรอ ถ้าหนังได้แล้วโอเค เขาคงให้แค่ขึ้นมาเลย เขาก็ลงแบบดีๆเลย ตรงนี้พอใจไหม ให้จะมีนี่ไว้ทำไม ถามก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็น The Insolence ในสเปียใช่ไหม คือเราสงสัยว่ามาทำไมวะ ผมได้ยินว่าไอ้หมอนี่มันชอบมาอย่างที่ไม่จำเป็นอะจริง คือแบบไหนที่หมอนี่ไม่สมควรมาแม่งยังมา เอา เช็ด เช็ด มอก แมปมอก มอกค่ะ มอกเหรอ เดี๋ยวจบ โอ้ย คงต้องไปทางแบบ เราคงต้องไปทางตั้งหลักก่อน เราคงต้องไปตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ตั้งหลักไว้ก่อน ต้องตั้งหลักไว้ก่อนทุกคน โอเค เขาวงกตนี่คือข่อยเกลียดมาก เกลียดวงกต โอ้ยมึน อ่ะ นี่เลย thank you ถ้าตรงไหนที่มันไอ้เนี่ยทุกคน ถ้าตรงไหนที่มันแบบมัน จะเอาได้นี่ใช่ไหมโอ้ย ทำไมต้องมาตอนนี้ ทำไมต้องมาตอนนี้อ่ะ เฮ้ยจ้ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลกูถามคนเถอะทำไมมึงต้องมาโรงเรียนตอนเวลานี้คะ อันนี้เป็นแบบแฟนเมคที่งงสุดเลยนะเนี่ย คือสิ่งที่ผมเกลียดสุดคือเขาวงกต โอ้ แม่เขาวงกตคือแบบ เขาวงกตคือแบบน่ากลัวมาก เราเกลียดเขาวงกตตรงไหนรู้ไหม ถ้าไปเขาวงกตคือมันจะมีหาตรงที่ว่านี่เว้ย ก็คือทางมันจะซับซ้อนมากมาก ซึ่ง โอ้ยอยากคิดดูทางซับซ้อนทางซับซ้อนบอกเขาวงกต แล้วคืออีกทาง ก็มีกำแพงแบบกำแพงข้าวโพดอีกอะ มีกำแพงที่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคือสูงมากอะดู คิดดู คิดดู ดูแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวผมค่อยแนะนำเนาะ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำน้อง FC ไปเนาะ FC ของผมอะ เดี๋ยวอาชับ จังจ้าเดี๋ยวนี้กูเกลียดมากเลย เจ๊เขียว เจ๊เขียว เจ๊ทุกคน แต่ที่คนรู้ก็คือผมแอบใช้วิธีลัดโคตรโกงเลยใช่ไหม โอ้โหใช้โกงกว่านี้ก็มีนะเนี่ย ฮิกกี้เวอัพ ซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามีผลร่างกายเยอะ ซึ่งเราจะเห็นไอ้เซนที่ซับเพียตรงนี้ เห็นหมอนี่ปะ เห็นอย่างนี้ซึ่งเราตกใจมากจากที่คนรู้ แล้วนะไอ้หมอนี่ก็จะไปโผล่นี้ ขอใช้สุดโกงว่ะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เย้ แล้วก็ อึ๊บ อะไร ผมสงสัยจริงๆว่าเขาเอาอันนี้มาทำไม ไหนหุ่นนาฬิกาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เขาบอกนั่นอยู่นั่นแหละ เหมือนเฝ้ามองเราอะทุกคน เหมือนหมอนี่มันเฝ้ามองเราปะ เหมือนกำลังเฝ้ามองเราเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปหากุญแจเหลืองก่อนนะ ซึ่งเวลาเหลือพอมากเลยนะจริงๆทำแบบเขาใจดีอยู่นะ อ่ะเดี๋ยว ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนตัวคอเดอะเซน น้องๆเดอะเซนเนี่ย เอาจริงปะเนี่ย อย่าบอกนะว่ามาอีกแล้ว ถ้ามานี่คือก็คือตัวละครในแบบ C กับ C อะ ในแบบของตัวเสียงอะ ไม่ได้อะ แล้วไงอะเฮ้ยแม่ ผมใช้วิธีสุดโกงเยอะแล้วนะ ไม่ใจ จะว่าไปทำไมเจ้าผมแบบนี้วะเนี่ย นี่คือดูความทุกคน แล้วเราก็ย่อไม่ได้ด้วย จัง แอะ ไป ไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ย โอ้ยเกินกู โอ้คือ ไม่ คือแบบนี้ไม่ผ่านเลยอ่ะ คือถ้าใครผ่านช่วยบอกพี่เคียร์หน่อยนะ คือมันผ่านยากอ่ะ ถ้างั้นขอลากันแค่นี้แล้วกันบาย